CLP เนี่ยเรามีความสนใจในเรื่องของกลุ่มข้าว เรามองว่าข้าวเนี่ยมี Impact กับทุกคน ซึ่งในแต่ละผลผลิตอะค่ะเกี่ยวมาปุ๊บเนี่ย1วันคุณภาพเริ่มถอยลง เฮ้ยถ้าเราอยากจะทำอะไรให้เปลี่ยนแปลงกับชีวิตเกษตรกรเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้าง วันนั้นเลยเป็นวันแรกที่มนบอกคุณพ่อว่าขอดึงข้าวเนี้ยเป็นพอร์ตใหญ่ของบริษัทได้ไหม
<laughs> โคตรยาก ผมอยู่ในวงการยานยนต์มา 40 กว่าปี เราก็มั่นใจว่าเราก็มีฝีมือในเรื่องของทำเครื่องจักร ทำยังไงก็ไม่ได้ มาถึงปี 2016 โรงงานผลิตเครื่องสีข้าวที่ญี่ปุ่น ก็มาดูโหเราสามารถจะทำอะไรของเราเองได้หมด ก็เลย ร่วมมือกัน
ทำให้เราได้ Product ออกมา มีตั้งแต่เครื่องอบข้าว เครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ข้าว เครื่องสีข้าว แล้วก็เครื่อง packaging ค่ะ CLP เนี่ย vision ที่เราวางไว้เป็น vision ที่ใหญ่ที่สุดอะเราไม่ได้มองว่าเราเป็นผู้ผลิตเครื่องจักรกลการเกษตร แต่เราเป็น Social Enterprise เป็น Corporate ที่ช่วยเหลือสังคม ผ่านนวัตกรรม ผ่านการให้ความรู้ แล้วก็ผ่านการให้โอกาส เครื่องสีข้าวของเรานะคะ จุดเด่นคือมี 4 ฟังก์ชันทำงานคนเดียว เทข้าวที่ตรงนี้ก็จะเริ่มต้นกระบวนการทำความสะอาด เราไม่ได้มองแค่ว่าเราจะทำ Product ยังไง ขายยังไง แต่เรากลับมองเป็นบริบทที่องค์รวมมากกว่าว่า Service หรือว่าตัว ธุรกิจเราเนี่ยจะไปเซิร์ฟอะไรให้กับคน อันนี้มันเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความภูมิใจและทำให้เรารู้เลยว่าสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่สร้าง Impact ให้กับสังคม
ใกล้วันแล้วใกล้เห็นแล้ว
แต่ต้องรอแบบกว่าต้นไม้มันจะโตนะ
โอ้อย่างน้อยก็จุดเริ่มต้นเลยนะ